สวัสดีครับผมแก๊ปสายลุยนะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงไต้หวันแล้วครับ ก็ลงสนามบินเถาหยวน แต่ว่ามากักตัวอยู่ไทเปงงเหมือนกัน ตอนแรกนึกว่าโดนหลอก นี่ก็มาให้มารีวิวดูห้องกักตัวนะครับ คืออยู่คนเดียวแต่ให้มาสองเตียง ห้องไม่ใหญ่ แต่ก็โอเคครับ อยู่ในใจกับเมืองไทเปเลยฮะ นี่ห้องนี้ นี่ไง โอเค ต้องอยู่ในนี้ประมาณเจ็ดวันนะครับผม เออก็มีให้ ที่สนามบินก็ให้นี่มา ที่ตรวจโควิดสี่วัน ต้องทำส่ง มีตู้เซฟให้อยู่นิดนึง น้ำอีกสิบสองขวด แค่นี้แหละ พักผ่อนก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ อันนี้เป็นคลิปแรกๆเนาะ ตอนสนามบินไม่ได้ถ่ายไว้รีบมากเลย เร่งไปหมด สวัสดีครับ